วัน กลับมาฟังอีกครั้งเพราะดีขอให้ เพลงเพราะเดี๋ยวรู้ ใจ รักไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ไม่ แค่แอบมี ฉันโก อันที่จริงอยากให้เธอ เยี่ยมอ่าน
ต้องบอกว่า
ได้เป็น
ขออยู่เงาเงา
ขออยู่เงาเงา
เงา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 
เงาเงา
หาก่อน
ไม่ได้เป็นคนกันหนาวขออยู่เงาเงา
หากัน
เหงาแรกสั้น
เงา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 
เหมือนกับเราพูดแบบ
ขอเพลง
เหงาเหงาอ่ะ
เงาเงา
น้อง
เงาเงา
ไม่ใช่เหงาเหงานะ
ครับ
ขออยู่เงาเงา
ขออยู่เงาเงา
อ่า
เราไป นะ จริงจริง เด็ก กินผักพ่อ แงน ได้ข่าวว่าพี่ฤทัยลืมน้องดา หยุด นึกไม่ฟัง เบบี้ไม่ว่ากูจะอยู่ที่ไหน ฟังแล้ว ที่เลือกรักแท้